สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่านเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างในช่วงนี้ คลิปนี้มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีธนูนะคะว่า ไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีธนู อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนู ขอพลังงานชาวราศีธนูไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีธนู สิ่งใดกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูคะ เด็กถือไม้เท้า Creative Motivate นะคะ เหมือนคุณกำลังมีพลังมี passion ในตัวเอง คุณถูกแรงกระตุ้นนะคะของการเปลี่ยนแปลงแรงกระตุ้นของสิ่งใหม่ๆ จุดประกายไอเดีย อะไรบางอย่างหรือว่าไม่ว่าคุณกำลังเป็นอะไร คุณอาจจะเป็นอะไรอยู่ก็ตาม นี่คือสัญญาณของการที่แบบคุณจะต้องทำอะไรบางอย่าง คุณถูกผลักดันให้มีแรงผลักดันในการทำงาน หรือว่าความสดใส หรือว่าความรื่นเริง หรือว่าความแบบเหมือนมีพลังเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ นี่คือสัญญาณของพลัง เหมือน คือ ว้าว สวยงามมาก Strength สิบเอ็ด หมายเลขเจ็ด แล้วก็หกถ้วย Strength หมายเลขสิบเอ็ด สิบเอ็ด นะคะ ความกล้าหาญความเด็ดเดี่ยว เชื่อว่าชาวราศีธนู คุณกำลัง คุณกำลังเชื่อมั่นและมั่นใจในตัวเอง ว่าสิ่งที่คุณรอกำลังจะประสบความสำเร็จ และแน่นอนสิ่งนั้นกำลังจะเกิดขึ้น เพราะว่านี่คือ The Chariot Victory นะคะ ชัยชนะความสำเร็จที่กำลังจะมา ข่าวดีที่กำลังจะมา การเดินทางที่กำลังจะเกิดขึ้น ชัยชนะที่กำลังจะเกิดขึ้น powerful ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คุณอาจจะมีพลัง powerful ที่แบบโหรู้สึกว่าอิสรภาพกับตัวเองมาก รู้สึกเฉลิมฉลองกับตัวเองมาก หรือว่า บางอย่างยังไม่เกิดขึ้น คุณต้องกระตุ้นตัวเองละ คุณต้องเปลี่ยนละ คุณต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างละ คุณจะอาจจะเดินทาง อาจจะ จัดการอะไรกับตัวเองใหม่ๆ หรือว่าอาจจะหาจุดจุดแบบรู้สึกว่าช่วงนี้รู้สึกว่าตัวเองมีออร่ามีพลังเหลือเกิน เพราะว่าคุณกำลังถูกแรงกระตุ้นของพลังงานของจักรวาล พลังงานของ The Chariot การเดินทางการเปลี่ยนแปลงข่าวดีที่กำลังเดินมาหาคุณหกถ้วย คุณกำลังย้อนไปช่วงเวลานะคะ แห่งความสุขความสำเร็จนะคะ หรือว่า ย้อนไปในสิ่งที่แบบคุณรู้สึกคุณมีความสุข คุณอาจจะรู้สึกว่ากลับมาเป็นตัวของตัวเอง รู้สึกมีความสุขมากๆ รู้สึกว่าอะไรเก่าๆที่คุณห่างหายไปกำลังจะหวนกลับมา คุณเชื่อในสัญชาตญาณของคุณนะคะ คุณจะได้เดินทาง คุณจะได้พบเจอกับอะไรบางสิ่งอย่างที่ทำให้คุณเติมเต็มในสิ่งที่คุณขาดหายไป หรือพบเจอความรักคนรัก หรือใครบางคนกำลังเดินทางมาหาคุณ หรือคุณกำลังได้รับข่าวดีมากๆของความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้น การโยกย้าย การเดินทางชีวิตของคุณเกิดขึ้นแล้ว เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เป็นสิ่งที่คุณต้องการ และเป็นความอบอุ่นนะคะ ที่คุณรอคอยมานานแสนนาน ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ วัยเยาว์ผู้คนหรืออะไรบางอย่างที่คุณจะได้พบเจอ มันเป็นห่วงช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขและปลอดภัยมากที่สุดเลยนะคะ ชาวราศีธนูสวยงามมากๆ เหมือนคุณจะจะได้ขยับขยายนะการเติบโตและได้ชัยชนะความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้น และความรักของคุณใครบางคนกำลังเดินทางมาหาคุณ The Chariot ได้รับข่าวดีจากแดนไกล ความรักความผูกพันความโรแมนติกจะมานะคะ อะไรบางอย่างจะเกิดความเข้าใจความสุขความการเฉลิมฉลองกันเกิดขึ้น ห้วงเวลาช่วงเวลาบางอย่างกำลังจะกลับมาหาคุณ เหมือนการเชื่อมโยงในด้านความรักจิตวิญญาณของคุณกำลัง connect กับใครบางคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าผูกพันมากๆ Six of Cups หกถ้วยแล้วก็หกเหรียญ สองดาบ Awakening การตระหนักการตื่นรู้ความเข้าใจบางอย่างในตัวเอง เชื่อว่าคุณอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณจะต้อง control และจัดการ ขอให้คุณเด็ดเดี่ยวและมีเป้าหมายในตัวเองไว้ ไม่สูญเสียความเป็นตัวของตัวคุณเองนะคะ มีหนทางมี choice เข้ามาให้คุณได้เลือกให้คุณได้ตัดสินใจ ไม่ว่าคุณกำลังเจออะไรก็แล้วแต่ และนี่คือราชินีดาบและนี่คือเก้าถ้วย ความฝัน wishes dreams happiness ความฝันของคุณจะเป็นจริง เพราะว่าราชินีดาบคือความเก่ง ความสามารถ ความฉลาดเฉลียว และเหตุผล ความเด็ดเดี่ยวในตัวเอง เมื่อคุณรู้สึกว่าคุณเด็ดเดี่ยว แล้วก็มีเป้าหมายของความสำเร็จใด ไปต่อให้ได้ เพราะความฝันคุณจะกลายเป็นจริง แรงอธิษฐานของคุณที่คุณอธิษฐานไว้จะกลายเป็นจริง และคุณจะต้องตัดสินใจและต้องเลือก ว่าคุณจะ take action ไหม คุณจะทำยังไง คุณจะเดินทางอย่างไร แล้วคุณจะคุณจะรับโอกาสในสิ่งสิ่งนั้นไหมนะคะ อาจจะมีโอกาสงาน โอกาสความสำเร็จ โอกาสเติบโตเข้ามาหาคุณ หรือว่าอาจจะมีความรักนะคะ เข้ามาหาคุณ คุณอาจจะต้องใช้เวลาในการตัดสินใจ ใช้เวลาในการชะลอในการตัดสินใจก่อนนะคะ เพื่อที่จะมองความความจริงในความสัมพันธ์ แล้วก็สิ่งที่คุณรอ อดใจรอนะคะ สิ่งนั้นจะเกิดความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณ ความฝันที่คุณรอจะกลายเป็นจริง ชาวราศีธนู สิ่งใดกำลังจะเกิดขึ้น ไพ่อยากบอกอะไรกับชาวราศีธนู หนึ่งไม้เท้า หนึ่งไม้เท้ากับเด็กถือไม้เท้าเกิดขึ้น เหมือนกัน เพราะฉะนั้นนี่คือช่วงเวลาบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณให้คุณได้คว้า ให้คุณได้แบบเหมือนมี passion บางอย่างที่คุณอยากที่จะสนุกสนานกับตัวเอง คุณอยากที่จะทำงานนั้น คุณอยากจะรับ job นั้น หรือว่าคุณอยากที่จะแบบมีโอกาสเข้ามาให้คุณคว้า หรือคุณกำลังคว้า หรือคุณกำลังสร้างสิ่งสิ่งนั้น คุณกำลังขจัดอะไรบางอย่างที่เป็นเรื่องราวขุ่นเคืองของตัวเอง อารมณ์อะไรก็ตามแต่เพื่อเพื่อความจริง เพื่อความชัดเจน เพื่อพลังงาน spark หรือไฟบางอย่างในตัวตนคุณ ในการทำงานนะคะ อะไรบางสิ่งที่คุณรู้สึกว่าเป็นเป็นสิ่งที่คลุมเครือ คุณแบบคุณไม่ต้องการ ชัดเจน ชัดเจนกับตัวเอง แล้วกล้าไปด้วยความท้าทายของคุณนะคะ เด็กถือเหรียญ คุณจะได้มองเห็นความจริงบางอย่างเวลาที่คุณเงียบ เวลาที่คุณสงบภายในใจของตัวเอง คุณกำลังได้มีโอกาสบางอย่างที่คุณกำลังรอจังหวะในการสร้าง คุณเก็บอะไรบางอย่างไว้ในใจ เก็บด้วยความสง่างาม เห็นไหมคะ คุณงดงามและสวยและมีเสน่ห์มากๆ คุณรอด้วยความอดทนเพื่อคุณค่าของคุณ คุณค่าแห่งความสำเร็จ และก็คุณค่าในในทางความรักด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นไม่เชื่อใจไม่ไว้ใจใครง่าย จนกว่าที่คุณจะได้พิสูจน์กับระยะทางระยะเวลาแล้วก็การกระทำของความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ คุณกำลังกำลังรอสิ่งที่มีค่าสองไม้เท้า คุณกำลังรอโอกาสครั้งสำคัญและเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ นี่คือ power ที่อยู่ในมือของคุณ คุณสามารถบินได้โดยที่ไม่มีปีก คุณสามารถเดินทางท่องเที่ยว คุณสามารถสร้างโอกาสความฝันความสำเร็จของคุณได้ชาวราศีธนูนะคะ คุณกำลังโยกย้ายสู่อนาคตที่ดีกว่าสองไม้เท้า คุณกำลังเห็นโอกาสอะไรบางอย่างที่กำลังเข้ามาหาคุณ คุณรู้สึกสิ่งนั้น คุณรู้สึกสิ่งนั้นจริงๆ แล้วคุณก็กำลังถือและตั้งมั่นและรอคอยว่าคุณจะทำความสำเร็จนี้ให้ชนะให้ได้ เพราะคุณหันหลังให้กับอดีตที่ผ่านมาแล้ว คุณกำลังเดินไปข้างหน้าเพื่อชัยชนะหนึ่งดาบ ชัยชนะอันงดงาม มีคุณค่าและทรงเกียรติมากๆ นี่คือชัยชนะของความสำเร็จในชีวิต คุณจะได้รับคำตอบในสิ่งที่คุณถามหา คุณจะได้ say yes คุณจะได้ say no กับสิ่งที่คุณไม่ต้องการ เพราะคุณชัดเจนในตัวเองมากๆ คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร คุณรู้ไม่ต้อง คุณรู้ว่าคุณไม่ต้องการอะไร คุณปล่อยนะคะ เบื้องหลังคุณ แล้วคุณมองไปยังข้างหน้าแล้วนะคะ เพราะว่าคุณรู้ว่าโอกาสที่ดีกว่ารออยู่ การขยับขยายเติบโตสู่อนาคตการเดินทางไปสู่ในที่ต่างแดนต่างถิ่น หรือไปสู่ในที่ที่ใหม่นะคะ สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ด้วยชัยชนะด้วยความสำเร็จด้วยคำตอบภายในใจสองถ้วย ว้าว คุณจะได้โยกย้าย คุณจะได้เปลี่ยนแปลงของความสุขของความรักความโรแมนติกกำลังจะเกิดขึ้นในสิ่งที่คุณมองหาในสิ่งที่คุณถามหา อย่างที่บอกว่าถ้าคุณรออะไรบางอย่างอย่างมีคุณค่า แล้วก็คุณจะเจอความรักที่โรแมนติกมากๆ เพราะพลังงานของ สิบเอ็ด สิบเอ็ด การเชื่อมโยงในด้านจิตวิญญาณของ Soul Contract หรือพลังงานของ Twin Flames ใครบางคนจะเดินทางมาหาคุณ ใครบางคนกำลังเข้ามา commitment กับคุณ แต่งงานกับคุณ เซอร์ไพรส์คุณ เห็นไหมคะ ตรงกันเลยคุณกำลังได้พบเจอคู่รักความรักที่แตกต่างจากคุณอยู่ไกลจากคุณ หรือคุณกำลังได้โยกย้ายขยับสถานะ หรือได้ได้สารภาพรักสารภาพความในใจปรับความเข้าใจบางอย่างเกิดขึ้นกับคนรักความรักนะคะ และนี่คือ Temperance เชื่อในสัญชาตญาณของคุณ ปล่อยทุกอย่างให้ โฟลว์ เป็นไปตามธรรมชาติ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้น สิ่งที่คุณรู้สึก แล้วมองเห็นบางอย่างที่เป็นความชัดเจนมากขึ้น มองด้วยหัวใจของคุณ รู้สึกด้วยหัวใจของคุณ รู้สึกเชื่อในสัญชาตญาณของคุณ King of Wands ไปด้วยความมั่นใจของคุณ ชาวราศีธนู ปล่อยเหมือนกับว่าปล่อยความรู้สึกของคุณให้ โฟลว์ ไป พอคุณ โฟลว์ ไหลไปแล้วนะคะ คุณจะได้ดึง คุณจะได้รับพลังงานบวกกลับมา ได้คำตอบกลับมา สองเหรียญ ได้คำตอบกลับมา ได้ได้สิ่งที่คุณตัดสินใจกลับมานะคะ คุณ คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร คุณรู้ว่าคุณอยู่ตรงไหน คุณสามารถ คุณกำลังโฮ แล้วก็ handle กับสิ่งสิ่งนั้นอยู่ มันอาจจะมีบางอย่างที่สงสัย มันอาจจะมีบางอย่างที่ตื่นเต้นรออยู่ แต่ว่า control หาสมดุลแล้วก็ balance ตัวเองนะคะ เพราะว่าคุณกำลังเหมือนกับ ได้ท้าทายสิ่งใหม่ๆ หรือความท้าทายใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณให้คุณได้รับมือ ให้คุณได้ตัดสินใจหกเหรียญ จงเป็นตัวของตัวเองนะคะ ไม่ไว้ใจไม่เชื่อใจใครง่าย เงินทองไม่เข้าใครออกใคร เชื่อว่าคุณกำลังมีสิ่งที่คุณต้องการ มีสิ่งที่คุณโฟกัส โฟกัสในสิ่งที่คุณต้องการ โฟกัสในสิ่งที่คุณรออย่างมีคุณค่า แล้วค่อยๆที่จะรู้สึก แล้วก็มองความเป็นจริง แล้วคำตอบนั้นจะเกิดขึ้นกับคุณเก้าดาบ ไม่คาดหวังในชีวิตแน่นอน แต่เราสามารถคาดการณ์เรามีเป้าหมายได้นะคะ ความกังวล ความวิตกกังวล การนอนไม่หลับรู้สึกไม่ดีในช่วงนี้ เพราะฉะนั้น ต้องเรียกได้ว่าต้องผ่อนคลายตัวเองค่ะทุกคน ผ่อนคลายไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย การว่ายน้ำ หาธรรมชาติ หาความสงบสุขให้กับตัวเองนะคะ อาจจะมีอะไรบางอย่างที่เราต้องคิดต้องทบทวน มีอะไรบางอย่างที่เราต้องจัดการ มีอะไรบางอย่างที่เราต้องสะสางอะไรบางอย่างเก่าๆเดิมๆให้ทิ้งไป เพราะว่าความวิตกกังวลความเครียดทำให้เราแบบ สะสมนะคะ กลายเป็น ความเครียดโดยไม่รู้ตัวสะสมเป็นความเรื้อรังอักเสบต่อไปได้ เพราะฉะนั้นออกจากตรงนั้นนะคะ แล้วให้อารมณ์ความสูงคุณโฟลว์ไป ข้ามสิ่งนั้นไปให้ได้ ปลดล็อกตัวเองให้ได้ ก้าวข้ามผ่านไป เพราะนี่คืออัศวินไม้เท้า อัศวินไม้เท้าคือความสำเร็จและชัยชนะที่กำลังจะเกิดขึ้น ชาวราศีธนู คุณกำลังก้าวไปสู่สิ่งนั้น อัศวินถ้วย ก้าวไปด้วยความรู้สึกของคุณ ก้าวไปด้วยความรักของคุณ บางอย่างกำลังจะเข้ามาหาคุณโดยทำให้คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ มันใช่หรือเปล่า มันจริงไหม แต่มันคือความจริง ทั้งความสุขของความรัก ความสุขการเติบโต และชัยชนะที่กำลังจะเกิดขึ้น เฉิดฉายด้วยความท้าทายของคุณ ความสามารถของคุณ เลือกด้วยหัวใจด้วยความสุขของคุณ ตัดสินใจและเดินหน้าด้วยความรู้สึกความสุขของคุณ เก้าไม้เท้าสองดาบ เพราะคุณกำลังรู้ว่าคุณท้าทายอะไรอยู่ คุณกำลังรู้ว่าคำตอบอะไรกำลังจะมาหาคุณนะคะ เชื่อว่า สิ่งที่คุณกำลังป้องกันตัวเองเป็นเกราะป้องกันที่ดีมากๆ เพราะความสำเร็จของคุณเกิดขึ้นจากประสบการณ์ของคุณนะที่ที่ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า มันมันเป็นเกราะป้องกันในใน คุณถูกปกป้อง คุณถูกปกป้องปกป้องตัวเอง คุณถูกปกป้องด้วย นางฟ้า คุณถูกปกป้องด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และคุณกำลังปกป้องตัวเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณเจ็บคุณเสียใจมาแล้ว มันเป็นเกราะป้องกัน พื้นที่ขอบเขตของคุณได้ดีมาก เพราะฉะนั้นไม่ว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม คุณสามารถก้าวข้ามผ่านไปได้นะคะ ความอดทนของคุณด้วย ว้าว ด้วยทรงคุณค่ามากๆ ราชินีเหรียญ มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ The Lovers เกิดขึ้นด้านหลัง King of Cups เด็กถือดาบ เชื่อว่าคุณรู้ว่าอะไรมันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณรู้ว่าอะไรคืออะไร และสิ่งที่คุณรอคือความชัดเจนและสิ่งที่ถูกต้องนะคะ ในชีวิต ราชินีเหรียญคือคุณค่าความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองอิสรภาพที่กำลังจะเกิดขึ้น ความรักที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ อะไรบางอย่างที่ถูกเก็บเงียบไว้กำลังจะถูกเปิดเผยด้วยความรู้สึก ของ ราชาถ้วยนะคะ เหมือนกับว่าใครบางคนจะเข้ามาเป็นความรักของคุณ ใครบางคนกำลังเปิดเผยความรู้สึกบางอย่างภายในใจของเขาให้คุณได้รู้สึก ให้คุณได้รับรู้ ให้คุณ ให้บอกคุณ อยากบอกคุณเผชิญหน้ากับความจริงความรู้สึกของความรักความผูกพันนะคะ หรืออะไรบางอย่างที่มันยังคงมีความอึดอัดหรือว่า ยังคงไม่แน่นอนในความสัมพันธ์นะคะ ปล่อยวางแล้วก็ใช้เวลากับสิ่งนั้นให้มาให้นานมากที่สุดกับความรัก ไม่ต้องรีบร้อนในความรักความสัมพันธ์นะคะ ความจริงจะเกิดขึ้นความรักของคุณจะเข้ามา คุณกำลังเจอเนื้อคู่ความรักที่เติบโตไปด้วยกันกับคุณ ชาวราศีธนู ต่างชาติพ่อม่าย นะที่จะเข้ามาหาคุณ พลังงานแห่งลมแห่งน้ำ และดิน ที่คุณจะได้เจอ Soul Contract การตื่นรู้พลังงานของความรักความผูกพันเห็นไหมคะ ความใกล้ชิดการเดินทาง เหมือนใครบางคนคิดถึงมาก ใครบางคนกำลังเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างเกี่ยวกับความรักกับคุณด้วย และก็อย่าเพิ่งเชื่อใจไว้ใจใครนะคะ มาดูไพ่คำตอบสำหรับนี้ ของชาวราศีธนู สิ่งที่จะเกิดขึ้น ไดมอนด์คุณกำลังได้รับของขวัญ คุณกำลังเป็นเพชรเม็ดงาม ว้าว November November ทุกคนเดือนหน้าคุณอาจจะได้รับของขวัญเซอร์ไพรส์การเดินทาง ข่าวดีนะคะ ได้พบเจอพบรักออกเดท หรือขยับสถานะความสัมพันธ์ หรือว่าข่าวดีในงานกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ความสุขกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ความสุขความโรแมนติก ว้าว สวยงามมากๆ ชาวราศีธนูนะคะ สิ่งที่ไม่คาดฝันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เป็นช่วงเวลาของ ว้าว การเงินการงานของคุณกำลังเติบโตนะคะ ทรัพย์สิน คุณกำลังก้าวไปสู่ในเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองของชีวิตทรัพย์สิน แล้วก็การเงินที่กำลังจะเกิดขึ้น เหมือนคุณกำลังสร้างความสำเร็จแล้วก็การเติบโตค่ะ อย่างที่บอกเลย เรียกได้ว่า lucky in game lucky in love นะคะ มกราคม happiness the key มกราคมนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่คุณรู้สึกว่าแฮปปี้ที่สุดในชีวิต หรือว่า successful อะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับปัญหานั้นๆ ด้วยเช่นกันค่ะ ชาวราศีธนู สวยงามมากๆ วันนี้สวัสดีค่ะ